สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้จะมาถ่ายทำผู้สูงอายุนะคะ กิจกรรมผู้สูงอายุ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ลูกแก้วให้หน่อยค่ะอสมจ๋า เดี๋ยวจะไม่ให้เลาะมาแล้วมันชวนเขาคุย เก็บลูกแก้วให้หน่อยไอ้คนนั้นก็บริไอ้ลำบากตัวเองนะเอากระมังดีกว่านะคะ ค่ะ ได้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลายฟ้า
ค่ะ
channel นะคะ วันนี้เราจะมาเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมผู้ชมรมสูงอายุของอำเภอลานกระบือนะคะจังหวัดกำแพงเพชร
ได้แล้วก็มีอสมน้อยเนี่ยมาตามมาเลยตอนนี้โรงเรียนปิดนะคะต้องระวังเด็กแล้วก็ เด็กเล่นน้ำอีกอย่างนะคะที่สระเทศบาลนี่แหละ มันจะมีเด็กโตมาเล่นน้ำนะคะแต่เขาคงว่ายน้ำเป็นก็ให้บอกลูกบอกหลานนะ
วันนี้จะฝึกซ้อมรำด้วยนะคะ
ตกน้ำตายนะคะตกน้ำตาย
ขอให้เพื่อนๆ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะค่ะ มันจะเป็นเกาะกลางนะ
อันนี้ ชมรมผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีของมาขายนะคะ แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียว หัวงอกใส่ถั่วดำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแกงนะคะ เหลือ2ถุง <laughs> ขายดีมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกผักพวก โอ้มะละกอเหรอ เดี๋ยวเอามะละกอจะกล่องหนึ่งดิของใครเนี่ย
ไอ้ยาว
ฮะ
ไอ้ยาว
เหรอ
ไอ้ยาวอะไร
เอามะละกอ อันไหนดี
เอาของไหนดี
หวานไหม
หวานก็ขายทุกวันเสาร์ทุกวันอังคาร
เหรอ
ของนี้ก็ดี
เอากล่องนี้ก็ได้ เดี๋ยวหนูไปเอาตังค์ก่อนหนูขายแป๊บนึง อ้าวอันนี้ก็ข้าวเหนียวหัวงอก อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าถือนะคะกระเป๋าถือ
ก็เลยไม่ทำ
อันนี้ก็จะเป็นผักดองนะคะ ผักดองกลุ่มดอง
ตอนอยากมา ตอนมากๆก็ไม่มาขาย
แล้วมันไม่ไปหาไง
นี่นะคะผู้สูงอายุ อำเภอลานกระบือมีบริการตัดผมด้วยนะคะ
เออ เออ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 ว่างั้นแหละ
ใครอยากตัดผมก็มาตัดเลยนะคะเพื่อน
เยี่ยม เยี่ยม เนี่ยแล้วเอารูปมาให้ยายนงดูก่อนสวยไม่สวย
นี่ เห็นหน้าช่างด้วย
นี่เลยเรา
มีการแจกข้าวต้มด้วยนะคะวันนี้ ข้าวต้มมัด
เราไปไหนที่วัด ทำบุญใส่บาตรแต่งตัวแบบไหน สวยที่สุดในโลก นะคะ สวยที่สุดในโลกแล้วก็ ถ้าเป็นนางรำที่กำลังจะขอจดชื่ออยู่เนี่ยก็ให้เตรียมอุปกรณ์ตัวเองมาด้วยนะคะแล้วก็ต้องรีบแต่งหน้า นี่พูดถึงนางรำนะ
อนุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สภาสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สทาโส
เกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ได้ร่ำรวยเงินทอง
เขาก็ได้ ป้าก็จะไปห้องน้ำเปล่า ตั้งแถวใหม่เลยไม่เป็นไร นะพี่ละมา ตั้งแถวใหม่เลยมันยาวไปจ้ะ จัดแถว แถวนี้ตรงจัดแถว แถวนี้ไม่ตรงดอกพร้อม พร้อมไม่พร้อม อ้าว ตั้งดอก โอ้เจ้าดอก ชมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม โอ้เจ้าดอกชวนชม
เจ็บเบาหวานจะลด ท้องอืดจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบก ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
เตรียมรอแล้วก็ได้เวลาจะไปจะง่ายขึ้นรอไม่พัดอ่ะได้ไหม ส่วนข้าวต้มมัดเดี๋ยวให้น้องนักเรียนมาแจกให้ทีหลังนะคะ ถ้ากินไม่ไหวอันนี้อนุญาตให้เอากลับบ้านเมื่อกี้ต้องแบ่งครึ่งเพราะว่าเดี๋ยวไม่ยอมเอาไม่ยอมกินกลับไปบ้านหมดเลยนะคะ
เอา
ค่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้เฮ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 ้ปรบใหม่อีกทีเฮ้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 ปรบให้ดีปรบให้ดังเฮ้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  อะไรน่ะ จะได้ อีกทีเฮ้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 ปรบให้ดีปรบให้ดังเฮ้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  ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากปรบมือเหนื่อยไหมนะ
อ๋อวันนี้แกงเขียวหวาน
นี่แหละหลอกให้เอามือตีกันแล้วมันก็จะได้ให้เลือดมาสูบฉีดตรงมือ ได้ไหมคะเนี่ย ก็ปิดนั่งรอนี่แหละค่ะ ค่ะค่อยๆเดินนะคะ ดูแลให้หน่อย